หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมานึ่งปลาจาระเม็ดเนาะ แต่นึ่งกับกระทะเจ้า ทำกับกระทะเจ้า สะดวกง่ายตวยเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปเจ้า จะปรุงรสน้อยๆ เนาะ ทำกับกระทะก็ได้เจ้า นึ่งป๋าเจ้า ใส่ซอสหอยไปนิดนึ่งเนาะ แต่จะนึ่งกับซึ้งก็ได้ แต่เวลาเฮาทำกับกระทะ เฮาใส่เครื่องปรุงแบบนี้ได้เจ้า ข้างล่างนี่ก็มีผักกาดขาว ต้นหอมใหญ่เจ้า หอมยาวๆ นั่นนะเจ้า นึ่งบ๊วยเนาะ ไปซื้อบ๊วยมาเจ้า นึ่งกล่อง นึ่งกับกระทะเจ้า ส่วนมากป้าดาวจะนึ่งกับกระทะ ทำกิ๋นบ่อยเจ้า แต่ป้าดาวส่วนมากจะบ่ได้ล่ำถ่ายคลิปเนาะ บ๊วยก็แล้วแต่ชอบเนาะ ใส่เยอะใส่น้อย พอละเจ้า ป้าดาวจะบ่ปรุงรสจัดเจ้า ปรุงรสจัด กำเดียวมันจะเค็ม ถ้าต้องก๋านเอาไปจิ้มน้ำจิ้ม บ่ต้องปรุงรสเจ้า หรือว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวแค่นิดเดียวก็ได้ แต่อันนี้ป้าดาวจะบ่จิ้มเจ้า ป้าดาวจะกิ๋นแบบนี้ ป้าดาวถึงได้ปรุงรสอี้นะ ไปซื้อปลาจาระเม็ดมาตั๋วนึ่งเนาะ ช่วงปี๋ใหม่มันบ่ได้อยู่กิ๋นเจ้า มาไปถ่ายคลิป <coughs> ป๋าหยังก็ได้เจ้า เอามาทำกับกระทะ ป๋านี่ควรล้างเกลือล้างแป้งเหียเนาะ กั๋นมันคาว เอาเครื่องในออกหื้อหมดเจ้า เอาเหงือก เอาไส้มันออกทิ้ง ล้างหื้อสะอาด ป้าดาวเหยาะน้ำไปเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาน้ำใส่ก้นกระทะหั้นเนาะ ใต้กระทะ ปิดฝาหม้อเจ้า ป้าดาวกับป๋าเรียบร้อยแล้วเจ้า ป๋านี่เนื้อมันอ่อนเนาะ นึ่งกับกระทะ อบกับกระทะ อร่อยนะเจ้า ลองทำดู ป๋าหยังก็ได้นะตี้ชอบกิ๋น แต่เมืองนอกนี่มันจะหาป๋าซ่อน ป๋าดุก อย่างกับบ้านเฮาบ่มีเจ้า เมืองนอกก็จะมีนะ ถ้าอยากจะกิ๋นก็ต้องสั่งร้านไทยเจ้า ปกติแจ้แข็งมาขายนั่นแหละ จะใส่หยังพ่องบ่ฮู้เนาะ เมินๆ นานๆ ไหนป้าดาวก็จะสั่งครั้งนึ่ง กิ๋นป๋าพวกนี้แหละเจ้า มีป๋าหยังก็กิ๋นป๋านั่นเนาะ ตรงนี้มันป้าดาวเอาอันมีดเข้าเจาะ เอาไส้มันออกเจ้าตรงนี้ เอาไส้เอาเหงือกออกเจ้าตรงนี้เจ้า ทีแรกก็จะนึ่งกับไหซึ้ง โอ้ อู้ไปอู้มา กึ๊ดไปกึ๊ดมา โอ้ อบกับกระทะดีกว่า ใส่เครื่องปรุงได้ น้ำจิ้มเฮาบ่จิ้มก็ได้ <coughs> ผักก็แล้วแต่ชอบเจ้า ช่วงปี๋ใหม่เมาไปถ่ายคลิป บ่ได้อยู่บ้านกิ๋นเนาะ มากิ๋นหลังปี๋ใหม่ <laughs> มันเป๋นหยังอะเจ้า ป้าดาวได้กิ๋นเลยๆ ใส่ผักเยอะเหมือนกั๋นนะป้าดาวนะ ผักกาดขาวเกือบครึ่งหัว มันซีกใหญ่ก็ตัดเจ้า เวลาเฮากิ๋นมันจะได้ง่าย ป้าดาวเอาผักมาปกนี่ ผักมันจะสุกเกิน <laughs> ผักมันจะสุกเกินนี่จ้ะ สุกแล้วเจ้า ป้าดาวอบแต่เจ๊าแล้วเนี่ย เกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ย อันป้าดาวไปเปิดฝามันมาเจ้า นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นึ่งป๋ากับกระทะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ